นะ
ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเหรอ
ค่ะอ่ะหรือจะเลือกตัวเองก็ได้อะไรเงี้ยแต่คือคำถามถ้าตรงกันก็คือยังใจยังตรงกันอยู่
ใครดูแล
ใครดูแลเก่งมากกว่ากัน
เราเคยดูแลกันปะ
โอเค
ไม่ ไม่ไม่ต้องตรงไหน
เอ้ย
ฮบ
หนึ่งสองพบ
ฮบ อ้าว
พี่ฟ้าช็อตไปเลย
ก็ เท่ากัน
อ่า
เท่าไหร่นะเท่ากัน
แต่ว่ามันคนละแบบไงดูแลกันคนละแบบอะไรเงี้ย
ให้พี่ฟ้าอธิบายหน่อยทำไมเป็นอิงล็อต
คิดว่าน่าจะเท่าๆกันเพราะว่ามันก็แต่ละคนจะมีมุมเผลอคนละเรื่องแบบเผลออย่างเช่นในการทำงานหรือว่าในการแบบเตรียมตัวก่อนจะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบพอๆกัน
อันนั้นเรื่องดีกว่าเพราะว่าพี่ฟ้าเคยมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งไหมที่รู้สึกว่าชาลอตดูแลดีมากและประทับใจมากสักหนึ่งเหตุการณ์หรือว่าที่เขาแบบทำให้เราประทับใจในการเรื่องของการดูแล
ก็มีตอนที่เราไปมิสแกรนด์อะไรสักอย่าง
อินเตอร์
แล้วไม่ที่เขาแบบเราไปดื่มแล้วเขาก็เช็ดหน้าคีหน้าให้เราอะไรเงี้ยที่มีทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปนั้น
อืม
จำไม่ได้
ไม่มี
จำไม่ได้รู้แต่ว่าแบบไปดื่มแล้วก็แบบว่าเมาอะไรเงี้ยเขาน้องก็เช็ดหน้าให้เราอะไรอย่างงี้ก็มีคลิปที่ทุกคนน่าจะได้แบบได้เห็นโอ้ไวมาก
คือเช็ดหน้าให้เลยก่อนนอน
อุ้ยจะไม่ทัน